ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคนค้นดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์นะครับ ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้ว อาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกรกฎอย่างที่คุณเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณ มีข้อดีข้อเสีย หรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้อง ไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงปักหลังของเดือนสิงหาคมนี้ จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง เราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวจันทร์ แต่ดาวจันทร์เนี่ยเราดูผ่าน YouTube เนี่ยมันเดินค่อนข้างจะเร็ว สองวันครึ่งมันก็จะย้ายจากราศีหนึ่งไปสู่ราศีหนึ่งแล้ว ฉะนั้นเราก็ต้องไปดูในเรื่องของตนุจันทร์ แต่ตนุจันทร์ของแต่ละคนก็อยู่กันคนละเรือนคนละราศี ฉะนั้นผมขออนุญาต เอา ลัคนาราศีกรกฎไปดูที่ดาวพระเกตเป็นหลักนะครับเพราะดาวพระเกตจะเดินช้าหน่อยก็จะเดินประมาณสองเดือนต่อหนึ่งราศีนะครับในช่วงนี้คน เกิดในลัคนาราศีกรกฎดาวพระเกตเนี่ยไปตกในเรื่องของการเงินและก็ในเรื่องของทรัพย์สินนั่นแปลว่าชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงปักหลังของเดือนสิงหาคมนี้โอกาสครับที่คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินหรือได้ทรัพย์เข้ามามีโอกาสเป็นไปได้และที่สำคัญดาวพระเกตนะครับ ออยู่ในเรือนของราศีสิงห์คือเจ้าเรือนอาทิตย์แล้วอาทิตย์ตอนนี้ก็โคจรตกในเรือนราศีสิงห์คือเจ้าเรือนของตัวเองและก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีซึ่งถือว่าเป็นยศศักดิ์ของ ดวงดาวนะครับที่มีตำแหน่งที่สูงที่สุดนั่นแปลว่าโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกรกฎโอกาสที่คุณจะได้เงินหรือได้ทรัพย์เข้ามามีโอกาสเป็นไปได้แต่เผอิญว่าในตำแหน่งของดาวการเงินนะครับมันมีดาวพุธแล้วก็ดาวอังคารร่วมด้วยแต่ดาวพุธเนี่ยมันมาจากเรือน สหัชชะและก็เรือนวินาศนั่นก็แปลว่าถ้าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะต้องเอาไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวของเรานะครับตำแหน่งดาวอังคารมันมาจากเรือนปุตตะแล้วก็มาจากเรือนกัมมะปุตตะก็แปลว่าบุตรลูกลูกน้องบริวารหรือเอ่อความนิยมชมชอบที่เราอยากจะมีอยากได้กัมมะก็แปลว่าหน้าที่การงานของเรานั่นแปลว่าถ้าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์เข้ามาแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะต้องแบ่งสรรปันส่วนเอาไปช่วยเหลือบริวารเอ่ยบุตรเอ่ยลูกน้องเอ่ย หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของธุรกิจหรือในเรื่องของอาชีพใหม่ๆก็เชื่อว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นกันนั่นแปลว่าการเงินได้มาก็ต้องมีเรื่องจ่ายมีเรื่องเสียหรือว่ามีเรื่องที่เราจะต้องเอาไปทำอะไรใหม่ๆนั่นแปลว่าการเงินอาจจะเป็นในลักษณะเงินหมุนมากกว่านะครับก็ต้องเอ่อวางแผนการเงินให้ดีนะครับในเมื่อมันได้มาแล้วโอกาสที่มันจะต้องออกไปมันมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าจะออกไปเราก็ต้องออกไปในเรื่องที่มันมีความจำเป็นนะครับหรือว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อตัวของเรานะครับมันก็จะกลายเป็นเรื่องดีการ ช็อตเงินหรือการที่จะ ติดลบในเรื่องของการเงินก็จะไม่เกิดขึ้นฉะนั้นในช่วงปักหลังของเดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีสตอรี่แบบนี้ตลอดเวลาแต่ก็เชื่อว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ยังพอที่จะหมุนเงินหาเงินได้ในช่วงระยะเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูในเรื่องของการงานดูบ้างนะครับตำแหน่งของดาวกัมมะหรือดาวเจ้าเรือนการงานราศีเมษคือดาวอังคารนั่นเองนะครับแต่ดาวอังคารเนี่ยตอนนี้มาตกในเรื่องของการเงินของเราถ้าตีโจทย์เป็นความหมายแบบนี้ว่าตอนนี้เราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่โอกาสที่เราจะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์เข้ามามีโอกาสเป็นไปได้แต่ก็ต้องยอมรับหน่อยว่าต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าตำแหน่งดาวอังคารมาอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์เนี่ยมันเป็นคู่กัดกันนั่นแปลว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่ได้งานได้มาแบบง่ายๆแต่ต้องไฟท์จะต้อง active จะต้อง action แล้วร่วมกับดาวพุธกับดาวพระเกตก็ต้องบอกก่อนว่าใช้ในเรื่องของคำพูดใช้ในเรื่องของการเจรจามากเลยทีเดียวนะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะสามารถที่จะ แก้ปัญหาในเรื่องของเนื้องานให้ผ่านพ้นไปได้เพราะว่ามีดาวพระเกตร่วมด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนในช่วงนี้รายได้ที่เข้ามานะครับมาจากการทำงานล้วนๆเลยทีเดียวแต่ถ้าว่า ถ้าคุณอยากจะหาอาชีพอื่นเสริมนอกเหนือจากงานประจำที่คุณทำอยู่ก็เชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้เจ้าเรือนกัมมะคือมาตกในเรื่องของการเงินตอนนี้อะไรที่มันเป็นรายได้ผมมั่นใจว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยตอนนี้ทำมันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับถ้าคุณมีงานทำอยู่แล้วตอนนี้ก็อาจจะมีโอกาสครับที่เอ่อเรื่องของเอ่อการเงินเราจะได้มาจากหลากหลายช่องทางนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีหรือว่าเป็นข่าวคราวที่ดีนั่นแปลว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้คนทำงานประจำหรือกินเงินเดือนงานของคุณยังพอไปได้อยู่ถึงแม้อาจจะต้องเหนื่อยจะต้องไฟท์จะต้อง active มากหน่อยแต่ว่าถ้ามันมีงานการทำอยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานอิสระหรือทำธุรกิจส่วนตัวทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับช่วงนี้ งานอะไรที่เข้ามาผมว่าคุณน่าจะ ไม่เลือกนะครับก็คือทำมันหมดไม่ว่าจะเป็นงานจ็อบเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ถ้าคุณทำมันรายได้หรือผลตอบแทนก็จะมีเข้ามาหาเราอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว นั่นแปลว่าถึงแม้จะเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าคุณคิดว่าช่องทางไหนที่มันมีโอกาสที่เราจะหาเงินหาทรัพย์มาได้ก็ทำมันผมมั่นใจว่าถ้าเราไม่เลือกงานโอกาสที่เราจะมีรายได้เข้ามาจากเรื่องของการทำงานก็มีความเป็นไปได้สูงแล้วพอมีงานทำอยู่เราก็ไม่ซีเรียสไม่จิตตกนะครับก็ถือว่าคนลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้เรื่องงานน่าจะไปได้สวยเลยทีเดียวนะครับเรามาดูในเรื่องของดวงโชคลาภดูบ้างนะครับตำแหน่งของดาวโชคลาภคือตำแหน่งของดาวเจ้าเรือน พฤษภคือเจ้าเรือนดาวศุกร์นั่นเองแต่ดาวศุกร์ในช่วงปักหลังของเดือนสิงหาคมนี้โคจรย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกันก็คือเรือนสหัชชะนั่นเอง แต่ว่าได้ตำแหน่งเป็นนิจแสดงว่าโชคลาภของคุณอาจจะมีได้มาเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นคงไม่ใช่ โชคลาภที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตอาจจะได้มาจากการเสี่ยงโชคหรือได้มาจากคนรอบข้างที่อยู่แวดล้อมตัวเรานะครับเราอาจจะมี connection หรืออาจจะมีดีลประปรายนะครับเป็นนายหน้าหรือทำหน้าที่อย่างไรก็แล้วแต่โอกาสที่เราจะได้รับผลตอบแทนก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอย่างหนึ่งด้วยเช่นกันก็ถือว่าการเสี่ยงอาจจะไม่ได้ทางนั้นแต่ก็อาจจะได้มาจากช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยเท่าที่ผมดูในช่วงระยะเวลานี้สำหรับตัวของคุณเองก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของญาติของเรานะครับญาติผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ของเราก็ต้องระมัดระวังไว้สักเล็กน้อยเพราะว่าตำแหน่งของดาวพฤหัสเนี่ยยังโคจรตกในเรือนเสียหรือเรือนมรณะนั่นเองนั่นแปลว่าถ้ามีญาติผู้ใหญ่ที่อายุมากหรือมีเอ่อเรื่องของสุขภาพเป็นโรคเก่านะครับก็อาจจะมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่าดาวพฤหัสนี้ยังโคจรเสียในเรือนมรณะจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาคือเดือนหน้าเลยทีเดียวฉะนั้นถ้ามีก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นนะครับส่วนเรื่องอย่างอื่นก็คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดส่วนเรื่องของความรักผมเอาไปพูดในคลิปเกี่ยวกับเรื่องของความรักอย่างเดียวเลยทีเดียวฉะนั้นใครเป็น เอฟ ซี ของผมก็โปรดติดตามด้วยละกันนะครับฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร สามแปดสามแปด เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ